ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆ ผมใส่คู่นี้ซ้อมมาราธอนใส่วิ่ง long run เป็นหลัก นุ่มและรองรับแรงกระแทกได้ดี โดยที่น้ำหนักตัวไม่ได้เพิ่มครับ รองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับใคร ผมย้ำเลยนะ คุณอย่าซื้อราคาเต็ม มันเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บ ครบระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรกับ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผมอยู่นะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม นะครับ หลังจากครบระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย ว่าสุดท้ายแล้วผมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามแฟนเพจนะ แฟนเพจวิ่งยังไงให้อ้วนนะครับ ทาง Facebook เราก็จะมีเป็น short video วิดีโอสั้นนะครับ อยู่ใน TikTok แล้วก็ในช่องของ YouTube ก็วิ่งยังไงให้อ้วนทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ฝากด้วย หลังจากพ้นระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรมาแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่า New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม มันเป็นรองเท้าที่ผมชื่นชอบ เป็นการส่วนตัวมากๆเลย ถ้าดูจากคลิปหลายๆคลิปที่ผมคุยเนี่ย จะเห็นว่าผมไม่ได้อวยนะของตัวเนี้ย แต่มันเป็นรองเท้าที่มันถูกจริตกับตัวผมค่อนข้างมากนะครับ ผมซื้อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม มาเนี่ย จุดประสงค์หลักของการใส่คู่นี้คือการใส่วิ่งลองรันเป็นหลักนะผมใส่วิ่งคู่นี้อย่างต่ำนะก็ต้องมีแบบ สิบห้า โล ยี่สิบ โลนะครับ ในการที่เราจะไปซ้อมลองรัน โดยที่ผมไม่ได้ทำความเร็วอะไรมากนัก วิ่งช้าเลย เพจแบบ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดห้าศูนย์แปด ถ้วนอย่างเงี้ยครับ กับเนี่ยตัว วี สิบสาม นะครับ ซึ่งมันคือแผนในการซ้อมเพื่อจะไปมาราธอนของผมเองนั่นแหละครับ ผมใส่คู่นี้ซ้อมมาราธอนก่อนที่เราจะไป Amazing Thailand กรุงเทพนะครับ เราเราซ้อมเนี่ย ยี่สิบ คู่นี้ผมวิ่งไกลสุดคือ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ เราซ้อมรองเท้าคู่นี้เนี่ย ในการใช้ระยะเวลาใช้ระยะทางเป็นหลัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม ใน character หลักของเขาอ่ะ คือความนุ่มครับ นุ่มและรองรับแรงกระแทกได้ดี นั่นคืออะไร นั่นคือพอผมวิ่งยาว ผมจะมีอาการเจ็บน้อยสุดเลยนะจากการใส่รองเท้าคู่นี้แหละ ในการออกไปวิ่งยาวหรือออกไปวิ่งอะไรต่างๆ character ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม เนี่ย จุดเด่นหลักๆที่ผมหยิบมาใช้ นั่นก็คือเรื่องของการรองรับแรงกระแทกครับ ต้องไม่ลืมว่า น้ำหนักตัวผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งร้อยหก กิโลกรัมเนี่ยกับการที่คุณจะต้องทิ้งน้ำหนักลงไปบนพื้นนะเราไปวิ่งที่สวนรถไฟนะครับทิ้งน้ำหนักลงไปบนพื้นเนี่ยโดยใช้เวลาการในการซ้อมเนี่ยสองชั่วโมงสี่สิบ สามชั่วโมงกว่า สามชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันทำให้ขาเราร่างกายเราเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักครับมันเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บซึ่งถ้าคุณซ้อมและคุณเกิดอาการบาดเจ็บวันแข่งคุณไม่ต้องพูดถึงเลยครับคุณแข่งไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดเด่นจริงๆที่ผมเลือก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม มาใช้ ในรุ่นนี้เขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใส่วิ่งแล้วเนี่ยคุณยังสามารถหยิบรองเท้าคู่นี้ใส่เที่ยวหรือใส่ออกไปทำงานได้นะซึ่งมันมีหลายสีมากนะครับมีสีดำล้วนด้วยก็ตามสีดำพื้นขาวหรือสีเทาสีขาวเองก็ตามนะครับดีไซน์ในรุ่น วี สิบสาม ทำออกมาได้เป็น sneaker มากๆเลย อีกจุดเด่นหนึ่งในตัว วี สิบสาม เมื่อเทียบกับ วี สิบสอง ตามที่ผมนึกได้นะมีการเปลี่ยนวัสดุของตัว upper นะคือตัว midsole ครับตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็น Fresh Foam X เหมือนกันแต่มีการขึ้นรูปแบบใหม่ซึ่งมันทำให้มันมีอาการนุ่มและคืนตัวโดยที่น้ำหนักตัวไม่ได้เพิ่มครับตัวนี้น้ำหนักตามที่ผมซื้อมาคือไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า กรัมมันมีอาการนุ่มขึ้นกว่าเดิมจริงๆแล้วมีแรงส่งนิดๆหน่อยๆมีอาการเด้งนิดๆหน่อยๆเมื่อเทียบกับตัว สิบสอง มันทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม อยู่นะต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับใครใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆแบบผมเนี่ยดูคลิปผมอยู่เนี่ยแล้วคุณกำลังมองหารองเท้าสำหรับการเริ่มออกกำลังกายคุณไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคุณอาจจะเดินในหมู่บ้านเนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่คุณจะเลือกซื้อเลย นะผมแนะนำเลยนะครับ ราคาป้ายของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ราคาป้ายเนี่ยอย่างที่คลิปแรกนะครับที่เราลองวิ่งครั้งแรกกันมาแล้วเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่าราคาป้ายค่อนข้างสูงมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจากทางแพลตฟอร์มสีส้มสีฟ้าเองก็ตามนะโปรโมชั่นจากทางของ New Balance เองก็ตามเนี่ยคุณก็อาจจะหาซื้อได้ในราคา สี่พัน ต้นๆราคาเนี้ยผมว่าโอเคแล้วผมก็ได้มา สี่พัน ต้นๆเช่นกันเนาะคุณอย่าซื้อราคาเต็มนะผมย้ำเลยนะคุณอย่าซื้อราคาเต็มคุณไปรอซื้อในช่วงของลดราคาดีกว่าครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวครบหนึ่งร้อยกิโลเมตรกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม นะหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้นะครับฝากช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะก่อนจากกันไปฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ